เพียงพี่ได้พบสบตา น้องมาเที่ยวที่วสป นางฟ้าคงจำแลงมาล่อ ใจพี่จอ แม่นวลละโอไฟฝัน
กลับมาในช่วงที่ 2 ของรายการตามรอยเพลงนะครับ อยู่กับผมเอกชัยอบเชยครับ
น้องตั๊กศศิธรค่ะ
และคุณสัญญา พรนารายณ์นะครับ เจ้าของงานเพลงสัญญาเมื่อสายัน
ค่ะ
ครับ
รักแรกพบนะฮะ แล้วก็ยังมีเพลงทหารบกพ่ายรักนะครับ ที่เป็นเพลงดังนะครับ เอาละฮะน้องตั๊กครับกำลังเข้มข้นเลยนะฮะหลังจากชีวิตวัยเด็กที่ผ่านมาโชคโชนทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ต้องถามว่า ทำยังไงฮะถึงได้แบบก้าวเข้ามาในวงการนักร้อง
ลัก ขึ้นรถของวงพรนารายณ์ที่เขาไปแสดงที่ วิกเฉลิมปอปากช่อง
ครับ
อาก็ขดตัว อยู่ตรง ทางบันไดขึ้นเพราะที่นั่งนักร้องมันเต็มหมดแล้ว
ฮะ อ่า
ค่ะ
จังหวะอามันคนตัวเล็กไงตอนนั้นน่ะก็นั่งขดอยู่
ครับ
ไม่มีใครรู้ว่าไอ้นี่มายังไงหรอก
คือคนเห็นแหละแต่ว่านึกว่าเอ้ยเด็กรถ
ก็พวกอาเด็กรถคอนวอยอะไรเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ใจ
อ่า ครับ
ก็ มีกระเป๋าใบหนึ่งถือก็กางเกงขาสั้นตัวก็นั่งขด
ฮะ
ค่ะ
ไปละ
ครับ
ออกจากบ้านนั้นนี่หมายถึงว่าลักขึ้นรถพรนารายณ์
อ่า ตอนนั้นพ่อแม่รู้ไหมที่แบบเราหนีขึ้น
ไม่รู้
ไม่รู้
รู้ที่ไหนแล้วก็โดดหน้าต่างหนีกันมาแล้วอ่ะช่วงนั้นน่ะ
<laughs>
ก็อยู่กับวงพรนารายณ์มาเลยตั้งแต่บัดนั้นน่ะ
ครับ
จนกระทั่งพรนารายณ์มาจอดรถที่หมู่บ้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
อืม
ปัจจุบันเนี้ยภาษีเจริญเนี่ย
ครับ ฮะ
ค่ะ
สมัยนั้นยังเป็นแบบ เปลี่ยว
อืม
แล้วก็มีกฐินใบต้นกฐินนี่เต็มไปหมดเลยช่วงนั้น
ค่ะ
ฮะ
เป็นชนบทมาก
ครับ
ก็อยู่วงพรนารายณ์เขามีบ้านก็ดูแลกันเองก็ถึงว่าเขาเห็นเอาไอ้นี่มายังไง
<laughs>
ท่านประจันสกุลเชื้อน่ะคือพรนารายณ์
ครับ
ค่ะ
ฮะ
เขาเรียกพ่อพร
ฮะฮะ
ค่ะ
ก็เห็นเอาไอ้เจ้านี่มายังไงอ่ะ
ครับ
หัวล้อกันกลิ้งเลยบอกมันอยู่ๆก็โผล่มา
<laughs> อ่า
ใช่ไหม
ฮะ
ผมมาจากปากช่องไง อาจารย์จำผมไม่ได้เลยครับพ่อทั้งอาจารย์ทั้งพ่อทั้งกลัวเขาจะไล่ลงอ่ะมันเป็นความรู้สึกอย่างนี้
ครับ ฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็บอกพ่อครับผมขออยู่ด้วยคนได้ไหมครับผมอยากเป็นนักร้องอยากอยู่วงเนี้ย
ครับ
เขาก็เห็นก็ มันเด็กมัน ใส่เสื้อ
ค่ะ
แบบมันนอกมันนอกด้วย
อ่า ครับ
แล้วก็พอเห็นปั๊บแกบอกเอาอยู่ไปมันอยู่ได้มันก็อยู่ไป
ครับ
ครับผมก็ดีใจ ก็เขียนจดหมายไปที่บ้านบอกแม่ครับผมได้เป็นนักอยู่วงพรนารายณ์แล้วนะ
อืม
ผมมาเป็นนักร้องที่นี่แล้วนะ
ครับ
แม่แกก็หมดห่วงไปแกก็
ค่ะ
อืม
ยังห่วงนะ
ฮะ
แต่สมัยนั้นมันไม่มีสื่อไม่มีอะไรหรอกใช่ไหมแกก็ว่าไอ้ลูกหายไปไหนเขาคงจะแบบหงุดหงิดกันน่ะแหละหรือว่าจะ
อ่าอ่า ครับ
ค่ะ
อืม
ตักตามหาลูก
ครับ
แต่ว่าเราเขียนจดหมายไปให้แก
ฮะ
ว่าพ่อไม่ต้องห่วงผมหรอกครับแม่ไม่ต้องห่วงผมหรอกครับพ่อเงี้ย
อืม ครับ
ตอนนี้ผมอยู่วงพรนารายณ์ผมสบายดี
อืม
ตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นไปอยู่ทำอะไรฮะในวง
ก็แบกกลองขนของนะเพลงก็ไม่ได้ร้องหรอกตัวเหลือนิดนึง เวลาผอมมากอ่ะคือว่ามันอดนอนอ่ะ
ค่ะ
ฮะ
คำว่าเราแบบ มันต้องอดทนจริงๆยอมรับว่านักร้องลูกทุ่งสมัยก่อนมันอดทนกว่าจะก้าวอยู่จุดนี้ได้กว่าจะได้ร้องเพลงกว่าจะได้อะไรมันไม่ใช่ง่ายๆนะน้องนะ
ฮะ นานแค่ไหนครับกว่าเราจะได้ขึ้นเวทีของวงดนตรีพรนารายณ์
ก็เกือบปีฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มาเล่นละครเพลงกับน้ำอ้อยพรวิเชียร
ฮะ
แต่สมัยนั้นยังไม่ได้บันทึกแผ่นเสียงไม่มีผลงาน
อืม
เพียงแต่ว่าเราเป็นศิลปินเด็กๆที่แสดงละครเพลงกันหน้าเวทีเฉยๆ
ครับ ตอนนั้นแสดงแล้วเพลงอะไรฮะที่เราไป
ค่ะ
เพลงชุดพอหรือยัง แล้วก็เสือดำเลือดพ่อ
อืม ครับ
เป็นละครเพลงที่ร้องเพลงไปด้วยแล้วก็เล่นหน้าเวทีกับน้ำอ้อยเป็นละครเด็ก
อืม
ตอนนั้นพรนารายณ์เขาดังเกี่ยวกับเรื่องละครเพลง
ครับ
ก็มีโอกาสร่วมกับน้ำอ้อยพรวิเชียร
ค่ะ
แล้วก็มีนักร้องอยู่ร่วมกันหลายคนเหมือนกันเป็นเด็กๆวัยเดียวกันนี่แหละ
ครับ
ที่แสดงละครเพลงกัน
อ่า
หลังจากนั้นอยู่กับพรนารายณ์ก็ยังไม่ได้บันทึกแผ่นเสียง
ค่ะ
อืม
อาก็ใช้ชีวิตเล่ร่อน
ครับ
กับวงดนตรีอื่นๆทั่วไปคือออกจากพรนารายณ์
อ๋อออกจากพรนารายณ์มาแล้ว
ออกจากพรนารายณ์ตอนนั้นเริ่
อืม ครับ
มเก่งกล้ารู้จักวงการแล้วรู้จักเพื่อนฝูง
ค่ะ ค่ะ
อืม
และเพื่อนฝูงก็ดึงกันไป
ครับ
อยู่วงนู้นวงนี้วงจรบ้างแต่วงที่มีชื่อจริงๆที่ผมอยู่
ฮะ
หลังจากออกจากพรนารายณ์มาแล้วก็อยู่วงก้านแก้วสุพรรณ
อืม
เพราะก้านเขากำลังดัง
ครับครับ
ค่ะ
สมัยนั้นก้านแก้วสุพรรณ
ฮะ
แล้วก็ไปเจอพี่เป้า
อืมอยู่ใน
คือสายันสัญญา
วงก้านแก้วสุพรรณ
ใช่
อืม
พี่เป้านี่เขาเต้นหางเครื่องแต่ผมเนี่ยยังเด็กอยู่
โอ้
ค่ะ
ครับ
ยังเล็กอยู่
ค่ะ
ฮะ
แล้วพี่เป้าก็รักนี่เหมือนน้อง
อืมฮะ
ก็ดูแลกันมา
ครับ
สงสารให้กินข้าวกินปลาเลี้ยงกันมาตั้งแต่สมัยนั้นเพราะพี่เป้าเขาเป็นหนุ่ม
อืม ครับ
เขาก็ขนองแบบเขาก็มีแฟนเยอะอ่ะ
อาอาฮะ
เขาจะมี ผู้หญิงติดเขาเยอะ
ครับ
เป็นเรื่องตลกอ่ะเป็นเรื่องขบขันมากเรื่องพี่เป้าอ่ะ
ครับฮะ
ค่ะ
นะอันมีที่มาที่ไปกัน
ครับ
แล้วหลังจากนั้น พออยู่กับวงก้านแก้วสุพรรณเสร็จปั๊บก็ต้องแยกย้ายกัน
อืมฮะ
ผมก็ใช้ชีวิตไปกับอยู่กับวงของทูลทองใจ
อ๋อออกจากก้านแก้วสุพรรณไปอยู่ทูลทองใจ
อยู่ทูลทองใจอีกแล้ว
ครับ
พอออกจากทูลทองใจก็ไปอยู่วงกาเหว่าเสียงทอง
อืมฮะ
จากวงกาเหว่าเสียงทองนี่ก็กลับไปบ้านแล้วล่ะตอนนี้
กับโคราชนะอืม
มันเบื่อเริ่มเบื่อวงการแล้วเพราะว่ายังไม่ได้อัดแผ่นเสียง
ครับ
ค่ะ
อืม
อะไรสักทีเลยไม่เคยได้ทำเพลงอ่ะ
ฮะวิ่งอยู่ออกเข้าออกอยู่หลายวงแต่ว่ายังไม่มีเพลงเป็นของตัวเอง
เข้าออก ไม่มีโอกาสถูกต้อง
ครับ
แล้วก็ไปอยู่บ้านช่วยพ่อช่วยแม่ ดูแลนู่นดูแลทำอะไรไปเรื่อยเนี่ย
ฮะพ่อยังมีค่ายมวยอยู่ไหม
ค่ะ
มีค่ายมวยอยู่
มีค่ายมวย แล้วกลับไป
แกก็ยังไม่ให้ต่อยมวยแหละก็ยังเพราะว่าไปถึงปั๊บแม่ก็บอกว่าโอ้โหพรเนี่ยลูกทำไมมึงเหมือนคนเป็นวัณโรคว่าเราวันผอม
ผอม
ผอมมาก
แห้งอดอยาก
ค่ะ
เนี่ยทำไมลูกลำบากขนาดนั้นไม่งั้นกลับมาอยู่บ้านเถอะนะลูกนะบอก
ฮะ
ไม่หรอกครับเพราะว่าพ่อตอนนี้พ่อแล้วตอนนี้พ่อแล้ว
ครับ
พ่อบอกว่าถ้ามึงไปแล้วมึงก็ต้องไปเลยมึงต้องเอาตรงนี้เอาให้ได้
ค่ะ
อืม
เอาชนะกลับไล่เราส่งกลับมาวงการอีก
อืมครับ
นะ แกอย่างนี้ไง
ครับ
แกบอกไปมึง
คือไปแล้วก็คือไปให้ได้ดีอา
ไปให้ได้ดีไปกลับไปอีกก็ต้อง
ครับ
กลับมาอยู่วงการลูกทุ่งอีก
ตอนนั้นกลับมาอยู่
กลับมาอยู่วงทูลทองใจวงเดิม
อืมครับ
หลังจากนั้นก็มาอยู่วงทูลใจก็เต้นหางเครื่องบ้างอะไรบ้างเริ่มเป็นหนุ่มขนองละ
อืม
ค่ะ
ครับ
พอเต้นหางเครื่องเสร็จปั๊บตอนนี้พรนารายณ์เขาก็ มีรายการเยอะ
อืม
รายการวิทยุเยอะมาก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาดัง
ค่ะ
ครับ
เขาปั้นสายันสัญญา
อืม
อื ม
พี่เป้าเขาอยู่กับวงพรนารายณ์
พรนารายณ์
ค่ะ
เขาก็อัดเพลงแรกและลูกสาวผู้การรักเธอเท่าฟ้าพี่เป้าอ่ะแ
ค่ะ
ครับ
ต่นี่ยังอยู่วงทูลทองใจ
ค่ะ
แต่สักพักหนึ่งได้ข่าวว่าวงพรนารายณ์มีปัญหาแล้ว
อา
สายันเขาเริ่ม ออกจากวงพรนารายณ์
ค่ะ
ครับ
รู้สึกจะมีปัญหากันที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องด้านผู้ใหญ่นะ
อาอะฮะ
ค่ะ
พี่เป้าเขาก็คงจะย้ายวงไปอยู่กับรวมพร
ครับ
นายทุนเดิมของเขาอ่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีใครที่จะมาร้องเหมือนสายันสัญญา
อา
ก็หาที่เป็นเงาเสียงของสายันสัญญาว่าใครร้องเหมือนสายันบ้าง
ค่ะ
เนี่ยมันมีที่มาที่ไปตรงนี้
อืม
ค่ะ
ครับๆ
นะแล้วอาก็อยู่วงของทูลทองใจนี่อาก็ร้องเพลงพี่เป้าอยู่แล้วเพราะพี่
ครับ
ค่ะ
เป้าเขาดัง
ครับ
ค่ะ
ก็ร้องเพลงเล่นบ้างอะไรบ้างเพราะว่าเคยอยู่ด้วยกันมามันร่องเดียวกันอยู่แล้ว
อา
ค่ะ
อะฮะ
แล้วก็ มีพี่ชายคนหนึ่งที่อยู่วงพรนารายณ์เนี่ยคือพี่ณรงค์วังบุญ
ครับ ครับ
เขาก็ไปไปมามาหาสู่กับผม
ครับ
ค่ะ
ก็บอกว่า เก่ง กลับไปอยู่วงพรนารายณ์ที่ว่าพรนารายณ์เขาต้องการหานักร้องที่เงาเสียงเหมือนสายันสัญญาบ้าง
ค่ะ
อืม
ไอเราก็ไม่ไปเพราะว่าพ่อทูลก็จะบันทึกแผ่นเสียงให้อาเนี่ย
ครับ โอ้ครับ
ค่ะ
จะบันทึกแผ่นเสียงให้
มีโครงการที่จะบันทึกอา
มีโครงการบันทึกแล้ว
อ
อา
มันจะเป็นมารหรือเปล่า
า อา
ค่ะ
ก็โกหก
ครับ
กับวงพ่อพรนารายณ์เนี่ยว่าโกหกกับนายทุนของ โกหกกับพ่อพรนารายณ์
ครับ
ค่ะ
ว่าผมเป็นหนี้ของพ่อทูลทองใจ
อืม
300 บาท
ครับ
300 บาทมันเหมือนเป็น
300 บาท
3,000 นะสมัยก่อนหน้า
โอ้โฮเยอะมากเลย
เยอะใช่ไหมคะ
อืม
นี่เป็นเรื่องจริงนะ
ครับ
อดตากเขาคิดว่าเขาไม่มีปัญญาถ่ายตัวแล้ว300 บาท
อา
ปรากฏว่าเขามาถ่ายตัว
ค่ะ
เอาเงิน 300มาไถ่ตัวจากวงทูนของใจ
อาสาม
อืม
ไปให้เอาไอ้เก่งมาบันทึกแผ่นเสียงวงพรนารายณ์ได้ไหม
อา
ค่ะ
เนี่ย
ครับ
ผมชื่อเก่งนะ
ครับ
ค่ะ
ผมชื่อเก่งนะ เอาไอ้เก่งเนี่ยกลับมาได้ไหมล่ะพี่ณรงค์เขาบอกว่าไอ้เก่งมันไปไม่ได้เพราะมันเป็นหนี้เขาอยู่ 300เราคิดว่าเยอะแล้วอะสมัยก่อนน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อะฮะ
แล้วก็เขาก็เอาเงิน300มาถ่ายตัวแล้ว อาก็ทำอะไรไม่ถูกอ่ะโกหกพ่อเขาขนาดนั้นนะพ่อเขามาถ่ายแล้วก็ต้องเอาเงิน300
อา ครับ
บาทมากินกันแล้วก็ต้องกลับไปอยู่วงพรนารายณ์
ค่ะ
อืม
ตอนนี้อยู่พรนารายณ์ก็บันทึกเสียงเลย
ครับ
อ๋อ
บันทึกเสียงเลย
บันทึกเสียงเลยนึกว่าสายันเขาออกจากพรนารายณ์ไปแล้ว
อืมเรามาเป็นตัวแทน
ค่ะ
เป็นตัวแทนของพี่เป้า
อืมครับ
มาเสียบตรงนี้เลยพูดกับภาษาลูกทุ่งมาเสียบ
ครับ
ถ้าสมัยนู้นสายันสัญญาก็ต้องมีน้ำอ้อยพรวิเชียร
ค่ะ
เพราะเขาอยู่วงพรนารายณ์มาด้วยกันทั้งคู่
อืม
ค่ะ
ครับ
อาก็มาอยู่วงพรนารายณ์
ครับ
ใช้ชื่อว่า สัญญาสายันเลย
อ่า
นี่
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบคนจะสับสนระหว่างสายันสัญญากับสัญญาสายันมันเออ
ก็นี่แหละมันมีที่มาที่ไปอาก็ต้องกลับมาอยู่วงพรนารายณ์แล้วพรนารายณ์เขาก็มีหัวเรื่องการทำน่ะ
ฮะ
ค่ะ
ครับ
ในเมื่อสายันทำกับเขาอะไรลักษณะนี้เขาก็มีความแค้นกันแล้วผู้ใหญ่อ่ะ
อ่าอ่า ฮะ
เราจะต้องปั้นไอ้เก่งเนี่ย
อืม
มาเป็นสัญญาสายันแทนสายันสัญญานี่ไงมันมีที่มาที่ไปตรงนี้
ครับ อ่าครับ
แล้วไอ้ความรู้สึกเราเป็นเด็กอ่ะนั่นก็พี่เป้า
ฮะ
ค่ะ
อ่า
เราก็อยากจะมีชื่อ
ค่ะ
ครับ
ก็จำเป็นเอาจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ
ก็เรื่องของผู้ใหญ่
<laughs>
เรื่องของผู้ใหญ่เขา
เขาอ่า
ค่ะ
ก็เลยใช้ชื่อว่าสัญญาสายันแต่บัดนั้นเป็นต้นมาแล้วก็เพลงเก่าที่พี่เป้าเขาบันทึกไว้ไม่ว่าจะเป็นเพลงลาลักจากสวนแตงสัญญา5
อ่า
ปีเอ่ยพวกเนี้ย
ครับ
เอามาบันทึกหมดเลย
อืม
บันทึกใหม่หมดเลย
มาบันทึกใหม่เป็นของเรา
บันทึกใหม่หมดเลยเป็น
ค่ะ
สัญญาสายัน
ของเรา ใช่
อืม
มันจึงเกิดขึ้นมาแล้วก็ชื่อจึงสับสนทีนี้ ไปแสดงที่ไหนเขาก็คิดว่าพี่เป้าเป็นตัวปลอม
ครับ
มันมีที่มาที่ไปเป็นตัวปลอม
<laughs> ฮะ
ค่ะ
เพราะว่าพี่เป้าเขาบวช
อืม
แต่ว่าสัญญาสายันนี่เขาไปเดินสายแล้วของแท้ก็ต้องมีน้ำอ้อยพรวิเชียรเป็นร้องคู่เขาอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ครับ อ่า คนจะเข้าใจว่าสายันยังอยู่พรวิเชียร
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันแน่นอนเลย
กับพรนารายณ์
พรนารายณ์นี่แหละ
อ่า
ค่ะ
ก็อาก็เป็นตัวแทนเข้าไป
อืม
แล้วอาก็เป็นหน้าตาแบบดูหนุ่มดูเด็กๆดูหน้าตา
อ่า
ค่ะ
ครับ
ดีหน่อยใช่ไหมเขาก็คิดว่านี่คือของแท้แน่นอนแล้วสายันไปเล่นทีหลังก็โดนเฟี้ยง
ฮะ
โอ้โห
มันมีที่มาที่ไปตรงนี้
อืม
เขาจึงมีฉายาว่า
นะฮะ
ไอยาหน้าสั้นไอยันหน้ายาว
อายาหน้าสั้น
ไอยันหน้ายาว
อ๋อ คุณอาหน้าสั้น
ใช่สายันนี่หน้ายาว
อ๋อสายันหน้ายาว
อืม
นี่หมายถึงว่าวงการลูกทุ่งเขา
<laughs> ค่ะ
มันยาวอ่ะถ้าสร้างเป็นเรื่องเป็นราวนี่สุดยอดจริงๆ
ฮะ ครับ เพลงแรกที่หลังจากเรากลับมาอยู่กับพรนารายณ์แล้ว
ครับ
บันทึกเสียงเพลงอะไรฮะ
เพลงหนุ่มชาวไร่ แต่ว่าเป็นเพลงที่ยังไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นัก
อืม ครับ
เป็นเพลงที่ตกสำรวจ
อืม
แต่พอจะรู้จักว่านี่คือสัญญาสายัน
อืมก็พอมีคนรู้จัก
ใช่ครับ
ผลงานของใครครับเพลงนี้
ของชลธีทานทอง
อืม
ฮะ
งั้นอยากฟังได้ไหมคะขอฟังสักนิดหนึ่ง
ครับ
เอาได้เลยทีเดียวล่ะ
อืม
<coughs> เห็นนก กังเขน จับต่อไม้เอ็น ริมหนอง นกยังรู้มีคู่ ประคอง ส่งเสียงร้องพลอดกันจูจี หนุ่มเอ๋ยชาวไร่เปลี่ยวใจหาคู่ไม่มี อยู่เป็นโสดโดดเดี่ยวนานปี ฝากชีวิตกับดง ป่าดอย
โอ้
นี่คือเพลงนี้คือหนุ่มชาวไร่
โอ้โห
ครับ
ของชลธีธารทอง
ฮะ
ครับ
แล้วเพลงที่แบบคนรู้จักชื่อจริงๆเพลงอะไรฮะพอทราบ
สัญญาเมื่อสายัน
อืมคือเพลงนี้เนี่ยเรายังใช้ชื่อสัญญาสายันอยู่ไหมหรือว่าเรามี
จริงๆใช้ชื่อว่าสัญญาสายันอยู่นะแต่
ค่ะ
อืม
ไม่ทราบว่าตอนนี้มันมีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องทางลิขสิทธิ์เพลงไปกับบริษัทคนนู้นคนนี้เขาไปฟ้องร้องกัน
ค่ะ
ครับ
ก็ให้สัญญาพรเปลี่ยนชื่อได้ไหม
อืม
จนกระทั่งมาเปลี่ยนเป็นสัญญาพรนารายณ์นี่แหละ
ที่เพลงนี้สัญญาเมื่อสายัน
อืม
ในชุดนี้แหละในกลุ่มนี้แหละ
อืม
ค่ะ
ครับ
นะ
นอกจากสัญญาเมื่อสายันแล้วมีเพลงอะไรอีกไหมฮะที่เสริมกระแสให้สัญญาพรนารายณ์เป็นที่รู้จัก
ครับ ก็มีเพลงทหารโบกพ่ายรักลารักจากสวนแตง
อืม
สาวสวนแตงสิ้นแรงแน่หรือ ฟังเพียงชื่อเรื่องลือไปไกล
อืม
น้องมาครวญดันจวนในจิต ให้คิดหวั่นไหว พี่จากน้องไป แรมปีลองแก้กับน้ำอ้อยพรวิเชียร
อืม เพลงนี้ก็คือสายันเขาร้อง
ถูกต้องใช่
ก่อนนะฮะแล้วเราก็หลังจากที่มาอยู่พรนารายณ์
พี่เป้าเขาอัดต้นเดือนแ
ค่ะ
อ่า
ต่สัญญาสายันอัด ปลายเดือน
ปลายเดือนอืม
ในเดือนเดียวกันนี่แหละเพราะว่า
หลังจากที่พี่เป้าออกไปแล้วอืม
ถูกต้องครับเนี่ยมันมีที่มาที่ไปกันสับสนมากถ้าวงการลูกทุ่งเราสมัยก่อนนะมันเป็นแค่สื่อแต่ว่าถ้าปัจจุบันนี้ทั้ง
ครับ
iPad ทั้ง iPhone ทั้งอะไรมันจะคลิปเยอะไปหมดอะ
ครับ
คงจะดีจะดูรู้สึกว่าดีกว่านี้เยอะนะ
ค่ะ
อืมในช่วงที่ตอนนั้นเก็บตัว
ค่ะ
ครับ
พรนารายณ์นี่แบบไม่ให้ มาพบปะประชาชนขึ้นเวทีเป็นไงไหมครับประทับใจมีแฟนเพลงโอ้โหเป็นยังไงบ้างฮะอยากให้เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ยอมรับว่าสุดยอดจริงๆครับเพราะว่าเขา
อืม
คือว่าแฟนเพลงเขาต้องการดูเราถ้าเราไปเดินเพ่นพ่านหรือเขาจะเห็นแล้วมันจะจืด
ค่ะ
อ่า
เขาก็เข้าใจตรงนี้ไงครับว่าระบบในทุนที่สร้างเรามาแต่ว่าพออยู่หน้าเวทีเปิดประตูรถตู้ไปปั๊บขึ้นเวทีเนี่ยโอ้โหคนมาแบบ
ครับ อ่า
เราภูมิใจมากว่าทำไมคนเขาถึงนิยมชมชอบเราอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
อ่า
ซึ่งเรายังไม่ได้มีผลงานอะไรออกมามากมายนักแต่ว่าแฟนเพลงเขาเข้าใจว่าเราคือเป็นสายสัญญาลักษณะนี้มากกว่าแฟนเพลงเขาก็นิยมเพราะพี่เป้าเขาดังมาก
อ่าอ่าฮะ <chuckles> อ่าฮะ ครับ
ค่ะ
ขึ้นร้องบนเวทีมีไหมฮะแฟนเพลงต้องบอกสัญญาพรนารายณ์นี่ต้องร้องเพลงแบบนี้นี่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 
ค่ะ
คือมีเพลงเปิดตัวอยู่เพลงหนึ่ง
ฮะ
เพลงนี้ก็มันเป็นคำว่าอ้อนแฟนเพลงที่นี่ตอนนี้แฟนเพลงเขาจะโอ้โหกรี๊ดกันน่าดู
อืม
มันมีอยู่ว่าเปิดจดหมายแฟนเพลงที่เขียนมา ส่งถึงสัญญาพรนารายณ์หัวใจแสนปลื้ม ตราบมีชีวิตสัญญาจะไม่ขอลืม ร่ำรวยอะไรเนี่ยสุดฟื้นแล้วที่แฟนเพลงจะมาล้อมรอบมีพวงมาลัยเต็มเลยเนี่ย
อ้อนมากเลยค่ะ
อืม
อ้อนมาก
ครับ
ค่ะ
แล้วจะมีอยู่ยิกคิ้วอยู่ตอนหนึ่ง
ฮะ
หากคุณสาวๆ
อืม
อืม
แรกรุ่นวาวุ่นเปลี่ยวใจ
อืม
คู่มั่นคู่หมายคู่ใจของคุณคงมี หากใครอยู่เดียวเปลี่ยวใจโปรดได้ปราณี โปรดจงสงสารน้องพี่ โปรดฟังเพลงนี้ เพื่อคุณ
อืม
มาแล้ว
คุณอาห้ามยักคิ้วให้หนูนะคะ
ครับ
อันนี้มันเป็นคิ้วใช่ไหมใช่ไหม
มันมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะใช่ค่ะ
จริงป่ะ ขอบคุณมาก
เพลงเปิดตัวเพลงที่ได้รับความนิยมมีเพลงอะไรบ้างฮะ
สัญญาเมื่อสายัน
สัญญาเมื่อสายัน
อืมค่ะ
ใช่
แล้วก็
แล้วก็ทหารบกพ่ายรัก
ครับ
รักแรกพบ
อืม
นาคอนาถา
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็ฟ้าหม่นพี่หมอง
อืม
แล้วก็เนี่ยบทเพลงที่สัญญา5 ปีพวกอะไรนี่แหละ
ครับ
มันจะมีเยอะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับและที่กล่าวมาทั้งหมดนี้คือเพลงดัง
ค่ะ
ที่สัญญา พรนารายณ์ได้ยืนหยัดอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งนะครับช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกนะครับว่าเพลงที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ใครแต่ง
ค่ะ
บันทึกเสียงอย่างไรแล้วก็แฟนเพลงให้การตอบรับอย่างไรบ้างนะครับช่วงหน้ากลับมาช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ค่ะ
ผิดแล้วก็ต้องเอาใหม่พอเอาใหม่ปั๊บเนี่ยก็เกิดปัญหาขึ้นมาเอ๊ะนักดนตรีก็ไอ้ห่าเราเป่าแทบแย่แล้วปากเปิดโป่งปองแล้วเนี่ยเขาก็เลยหงุดหงิดบางครั้งอ่ะ
ค่ะ
ถ้าพูดภาษาทุ่งอะไรมึงร้องไม่ได้ทักทีวะ
ในน้องว่ารัก ทหารทัพบกแล้วมาโก
ยาสมุนไพรตราเอ็นดี ปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพดี โทร 081 400 0089 เอ็นดี ดีจริงๆ
สาวสวน